สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะจ้า วันนี้เราก็มาดำนาช่วยคุณแม่เป็นวันที่สองค่ะ เพราะว่ากล้ายังบ่เบิด จะมาดำช่วยให้กล้าหมดนะคะ ยังบ่เบิดพี่น้องตอนแรกว่าสิบ่ได้มาแต่ มาสวยมื้อนี้ มาสายนิดนึงค่ะ
บ่ได้ว่ามาสายเขาเอิ้นว่าสิเพนเหรอค่ะ
เอ้าได้ยินข่าวเมื่อวานนี้
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
ไปดำหน้าแข้งยังบ่หลาบอยู่ติ
อ๋อซัมนี่บอซัมนี่นะจิ๊บจอย
มาแล้วป้าป้าบอยคุณน่ะ ใส่ร้ายแม่เรา
คอยฮู้แฟนซุมเจ้าเด้อว่ามามื้อนี้นะ
พูดอย่าง
อยากกินอาหารดีเมื่อคืนนี่ว่าท่านได้กินอันอิหยังตำบักหุ่ง
เอ้ยบอกว่าอยู่อยู่กับบ่อยู่
กลางคืนมาก็เขากินจุ่มเกี้ยพุ่นนะ
<laughs>
ก็ใช้สิมาเริ่มเงาะมาละ
บอกว่าอยู่ อยู่ก็บ่อยู่ดึงไว้ก็บ่อยู่
เอาฮอนโจกมาใส่เราโหลดชาวจอยนะ
พอดีค่ะ
วันนี้จะให้ร้านขายต้ม
ก็สิมาซ้ายนั่น
ต้มโออิชิสู้กินโอเคปะ
ค่ะ ก็สิมาซ้ายนั่นเพิ่นน่ะเอารถไปสอนก็เลยมาสาย
เป็ดเป็ดแม่พักก็คือสิแซ่บอยู่ดอก ได้กินทั้งแม่ทั้งลูก
คุณอาวคุณอาวก็ยังบ่ทันมาบ่ พี่น้องสามมาดำหน้าแข้งคือเก่าค่ะ เอา
ขัดพ้นโต๊ะไหเลยเนี่ย ใช่ดอก
คันค่อยหัวเจ้าสิมาค่อยกะสิอ่าสูบน้ำท่าเบิดละแถวนั้นน่ะ
เคยมามา คุณมีกล้าเหรอครับ
โอ้บ่เป็นหยังนี่หน้าสาวันนี่ก็มีมาจองคนงานไว้เด้อวัน
จองไว้เด้อค่ะ
เอา
อันยังก็บาใจายกับผู้แล้วแล้วเขาคน <laughs> แล้วเขาพี่หา
คือบ่ขายข้าวเขียวจ่ายรถเอา
เอาอย่างนั้นจ่ายนะคุณ
<laughs> พี่น้องจะมาดำนาซอยคุณแม่นะคะ
เคยเจ้าค่ะ
ให้ยาวเนาะเมื่อวานเอ้า เมื่อวานนี่ทอดให้นั่นเนาะ เอ้าก็ได้สองหลองสามหลองบ่
แม่น
อันนี้หลองที่สี่ครับพี่น้องค่ะ
โอ้ยแล้วเนาะ
เอา
จองแล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนในข้าวเที่ยงแล้วถึงเมื่อเลย จองให้เราอยู่ตอนดำหน้าเจ้าแล้วจะเมื่อวันสิ พอเกินสามมื้อหน้าเจ้าก็นำ
เออมื้อนี้เดี๋ยวร้านเคยมาซอยไหม มื้อนี้เดี๋ยวร้านเคยมาซอยไหม
มีแต่ให้ยาวๆใหญ่
โอ้ให้ยาวแต่บ่ใหญ่นี่นะ ยาวแต่ก็ไม่ใหญ่นะคะพี่น้องเอ้ย
ดอกทั้งยาทั้งใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะคุณแม่ อันนี้คือเพิ่นกำลังตอก เสาเข็มพี่น้องเอ้ยเอา
เสาเข็มค่ะ คุณคือตอกให้ตอกเองนะคะ
คุณแม่เราเก่งเก่งที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยดำหน้าแข้งนะบ่ได้ยอมเด้อ
จอยไปเดี๋ยวเจ้าจิลา
บ่ฮอดปะโค
ลาบแต่บ่จื้อหั้นนะ
เละออกป่าเธอเลยนะ
เอ้า
เมื่อเจ้าบ่ได้ชื่อพระเจ้าวานน่ะ
บ่ได้เซอร์เขาบ่ได้คิดเรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะ เอ้า
วันเพราะฉะนั้นจองคนงานไว้เด้อนี่มื้ออื่นต่อหน้าเจ้า
อันป้อยบ่เมื่อวานนี่นะคุณแม่
โอ้ยกันนั้นมันตาย
มันตายบ่ คิดว่ามันดิ้นเดวๆๆๆแล้วใส่น้ำไหม โอเคพี่น้องสิลงไปดำนาก่อนครับพี่น้องครับอุ้ยตั้งยาวอหลีเนาะแต่ก็หลายคนมื้อนี้จักคนหั้นน่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามคง
เอามาเพิ่มคนเดียวเอง
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกผู้ใด ปี๊ดผู้น้ำต้องดูดน้ำ
เออมาเพิ่มอีกสาม มื้อนี้มาเพิ่มสามสี่คน เมื่อวานนี้หนูวันไม่ได้มาดำเนาะยามเช้ามาดำแต่ยามแลงครับพี่น้องค่ะ
เงียบไปเจ้าค่ะ
อ้าว พี่น้องค่ะขอไปดำนาก่อนนะคะ
โอ้ย วันนี้เขามาส่งหมูด้วยสู่
อ้าว บ่มีไผอยู่จักคนเลยมั่งหนึ่งเนี่ย
เอ๊ะจ้อยลูกชายแล้วมาแล้วจ้อย บ้านนี่มากับเห็นจักมือ ว่ามันแล้ว
สั่งว่านี่นะ
ลงดำนาก่อนจ้ะพี่น้องแล้วสิมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่น้องหลายคนเนาะสิบสี่สิบห้าคนดำนา เสร็จแล้วจ้าสองหลองน้อย เพิ่นยังจูบอยู่พี่น้องยังไถอยู่กะยังบ่ทันเบิดเนาะ ยังอีกประมาณอยู่สองหลองน้อยหรือเปล่ากะเรา มื้อนี้มาสวยนิดหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่นอัน ไปสอนเอาแยงไปสอนเอารถไปหั้นนะก็เลยมาช้าแหน่พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพิ่นก็เลยดำได้สี่หลองก่อนแล้วครับพี่น้อง แต่เช้านี่ พอหลายคนเนาะสิบ สิบกว่าคนสิบเอ็ดสิบสองคน
บาดนี้จ้าพี่น้องปองปลายสุขุสุคนนะคะ
จะไปอยู่โฮมกกแต่ครับพี่น้องค่ะพู้
ง่ายบอลละค่ะง่ายสถานที่เกียรติสถานที่ค่ะ
หิวข้าวหิวของกลับบ้านครับพี่น้อง
เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย
กลับบ้านจ้าเอา เอาติ๊กน้ำครับพี่น้อง
เกิดคอยอยู่สัก
พู้นไปถ่ายอยู่พู้นน่ะ จูบน้ำขึ้นเพราะว่าน้ำอัน
เห็นคนงานมาหลายก็เลยสูบน้ำเพิ่มอีก
ไม่มี
กล้าบ่มีก็สิไปลกมาใหม่
ค่ะบ่มีก็สิไปโลกมาใหม่
แต่บ่พ่อกับเขาเฮาได้ใส่ เขาแจกเกือบพอบายมากพอเกือบก็ได้
โอ้ยเท้ามันเสียแล้วจ้ะ โอ้ยเมื่อยเด้ปะสิว่า ให้กะลงได้นะสามหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ยังบ่ทันได้เท่าใดเลยพี่น้องเอ้ย อืมดำนาดำนาจ้าดำนาเป็นเพื่อนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ย
ที่ใส่โกโนอะไรใช่ไหมเขาใส่หล่อแดงนั้นไอ้
น้ำมันคน น้ำมันบ่อันนี้นะ
น้ำมันคน
ใช่เอาก้าใส่หล่อแดงเลยใครยุ่งไปแบบเดียว
อันนี้คือน้ำมันเหรอ
อย่า อย่าอร่อย
จะอร่อย น้ำแดงนั่นเองจากเฮลบอย
เอาเข้าคือเมื่อลาดหรอ ใช่ เอาหอยมาเทียบ
ดูดน้ำขึ้นครับพี่น้อง ไข่ดอกมีอันหน้าให้ไงอยู่
ตามมาตามมา
ตามไปไหนกันคะ ให้ตามไปว่าสันพี่น้อง อันนั้นเพื่อจ้างบ่พุ่นอยู่ไกลๆพุ่น น่าจะจ้างนะคะ หนึ่งลองสองลอง คือบ่ดำตัวแคมน้ำเนาะ ยันกล้าบ่พอหรือเปล่า
บอกเขาเลยกูเป็นเรื่องค่อยกูจ้างแล้ว
ยันกล้าบ่พอค่ะพี่น้องก็เลย ไถตัวนั้นเนาะ อืมไถยาวสองไร่สองไร่น้อย สองไร่หรือไร่เดียวพี่น้องไร่แคมน้ำนะ ไร่เดียวเนาะพู้นฮอดกกขิกพู้นพี่น้องฮอดป่า นาคุณแม่เนี่ยโคตรยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สิใหญ่กว่าทางนั้นพี่น้องแต่ก็บ่ยาวส่ำทางนั้นเนาะ อันนี้คือหว่านปุ๋ยเลยครับพี่น้องค่ะ หว่านปุ๋ยแล้วสิไถแล้วครับพี่น้อง กล้าบ่พอก็สิไปลกมาว่าซั่น แน่นอนสิคะ ไม่พอก็ต้องไปลกมาสิเนาะ แต่ว่าไผสิไปลกครับพี่น้องรอดูนำกันนะคะเพื่อ อันสิมีแบบไปลกนำกันก็มีนะคะพี่น้องค่ะรอลุ้นด้วยนะคะ โอ้ยลูกชายก็ได้นำบ่ออกจากอันนั้นเลยพู้น
มีแบบ นี่ตัวละบะ แต่ว่า มันธรรมดาแล้วมันเอ่อ
หุ่มพี่น้องเอ้ย
สองของเธอ
สามตัวเพิ่นฮัก หมาแพงหมาได้ครับพี่น้องค่ะ โอ้ย
เขานี่ ภาค
แล้วบอก
ยังบ่ทันได้เป็นในเลยค่ะยังเป็นอันนั้นมันเป็นอิหยังเขาเอิ้น เขาเอิ้นอิหยังมันเกาะ
เขาเอิ้นว่ามีแต่แตด
<laughs>
คือว่าไอ้ ลามกแท้ เป็นเรื่องปกติพี่น้องเขาเอิ้นว่าอัน แตดมักแต่
บ้านเขาเอิ้นแตดในมักแต้พี่น้องเอ้ยพวกอันที่ในมันติดอยู่อันนั้นนะ แต่แต้นั่นแหละค่ะพี่น้องเออนั่นแหละ มันคล้ายๆคือนกแต่แต้แม่นบ่ครับคุณอาว
โอ้ย น้ำมันใส่บ่
บ่ได้ใส่ แต่แต่พี่น้องจ๋า
อันนี้มักแต่โหลนเนี่ย มักแต่อันน้ำน่ะเอามักแต่นะมันกินได้บ่เจ๊ มักแต่
กินได้
แต่ขาแซ่บแต่แต่เห็นเนาะ
แม้แต่ข้าก็กินได้ค่ะ
เดี๋ยวมันหมากไงเนาะสะอ่อนในมันน่ะบักหลายๆหมาก
แต่ขาแซ่บกว่าแต่น้อย
ยาวๆพี่
หอมอีกแต่ค่ะ
ก็เห็น ต้นเนี่ย ต้นนี้เห็น
ก้านะเรือเท่านี้แหละพี่น้องได้อีกประมาณสองหลอก พูนสาวหลอยแล้วกำลังขาดนาอยู่กับสุดที่รักเพิ่นครับพี่น้อง ผัวพร้อมเมียแซวครับพี่น้องจ๋า ผัวตำแจ่วเมียหยิบอันเออเมียสิดน้ำปลาพี่น้อง อ้ายเลิศมาก แน่นอนค่ะของมิติใหม่ของการไถนานะคะสอง มิติใหม่ของการคาดนา โอ๊ยเหนื่อยมากไหมหญิง เหนื่อยมากไหม
มามือทำบ้าน
เมื่อวานในดำหน้าจะพูดบ่อยเป็นไหม
หายใจขอโทษนะ มันยากตอนเลี้ยว
บ่เฮากำมัน มันแม่นอยู่ตอนนี้
เขากำเลี้ยวแล้วเขาบริฟ้าเลย
ปวดแขนนะบางที
มาดำมื้อนี้ก็เบิดแล้วก็ตอนบ่ายก็เมื่อยอีก
อืม
เมื่อบันดงกู ดีแต่ว่าอยู่พี่มันหลายคนพี่น้อง
สิบกว่าคนพี่น้องจ๋าพุ่นเต็มห้องกกแต่
หลายคนช่วยกัน
เมื่อวานนี่ก็
ได้ก็ยังเหลือรอเดียวดำนี่ค่ะ
ได้ประมาณสองหล่องได้บ่สองหล่อง บ่ได้ก็สิไปโลกาน้อยมาใส่หรือเปล่า เร่งเป็นเร่งค่ะพี่น้องค่ะว้ายแต่ว่าไหนได้หญิง อ๊ะ อ๊ะ โอ๊ย บ่าวออยพี่น้องจ๋าขาดหน้า ส่วนสุธิรักก็มาให้กำลังใจพี่น้อง พร้อมเพรียง
จ้อยหลายพี่น้อง
แม่
<laughs> มายืนให้กำลังใจ
<laughs>
เงินบ่มีแห้งขาดมา
เขาคนจ่อยแข็งแรงนะ คนจ่อยแข็งแรงเฮ็ดเวียกนานเมื่อย
คุณค่ะ
อันนี้คือมายืนให้กำลังใจพี่น้องจ๋าอุ้ยธรรมดาแหละครับพี่น้องค่ะ
ที่มีโนโตะ
<laughs> ก็เดี๋ยวไปยืนเกาะแขนคืออันนุอันฉันไปยืนเกาะแขนเขาไถนาน่ะไหม
ไปที่ดี
ไปเกาะข้างซ้ายได้เกาะข้างขวาก็ยานมันดีด ไปเกาะแขนยางเป็นนางแบบเลยไหม น้ำมันบ่หลายพี่น้องเพราะว่าไถแบบอันนั้นเนาะดูดน้ำมาใส่มันก็แข็งนะพี่น้อง บ่ได้อมน้ำเนาะดินบ่ได้อมน้ำ อ้าย เลิศมาก
พี่น้องจ้ามาเด้อมาดำนาแข็งเด้อ
นาแข็งพี่น้องบางคนว่าสีหลาบบ่ได้หลาบได้ครับพี่น้องนาแข็งซื่อๆ
เออ นาแข็ง
อ้าว
ที่พระเจ้าศิลามาเมื่อวานนี่มันขนาด
บ่หลาบแน่นอน อ้ายทางนั้นน่ะนะพุ่น
แป้งใช่
สาดน้ำใส่เลยพี่น้องโดยบ่ต้องอันนั้น เป่งใส่ ใส่เขาแค่มันอันมันยาวอยู่ โอ้ยมอเกกาลินอะลีพุ่น
หลายคน
คาดแล้วแล้วบ่นี้
มันแข็ง
คาดคักหลายมันก็แข็งเด้พี่น้อง
โอ้ยมันแข็งเลยนะ
มันแข็งแล้วเบิ่งนั่น
มันดำบ่ได้
เสียหัวปวดมือแน่นอนเลยค่ะพี่น้อง
เฮ็ดได้แข็งคือกันน่ะ
แนวใดมันก็แข็งคือกันนั่นแหละหญิงช่างมันเถาะ
โอ้ขาดหน้าอ่อนมาแล้วเห็นบริกันอะไรอย่างขาดแล้วแบบ
โอเคพี่น้องขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคลิปหน้าพบกันคือเก่าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า